เอาละครับสวัสดีนะฮะสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ เอาล่ะนะฮะ วันนี้ผมก็มา cast ต่อจาก part ที่แล้วนะฮะ cast อ่า Caster Love นะฮะ คือก็ยัง cast ไม่จบนะฮะพอดี เพิ่งทำงานเสร็จนะครับ คือ ไม่ใช่งานยังเรียนอยู่เลยนะฮะ คือการบ้านนั่นเองนะครับ เออ คือ เราก็วันนี้เรา มาต่อกันให้จบเลยดีกว่านะฮะนะครับ อ่า Caster Love นะฮะ เล่นต่อนะครับ ก็คือ งาน อดจะโอ้โห เพลง หนึ่งอาทิตย์ผ่านไปนะ เราก็ใช้เวลาร่วมกับทิวมากขึ้นย่า เขาอ่าแล้วเขาก็ชวนเราอ่าชวนเราไปเตะบอลทุกเย็นจันทร์และพุธ แม้เราไม่ได้อยู่ชมรมฟุตบอล เนี่ยบางครั้งเราก็ใช้อ่าช่วงเวลาเย็นอ่าช่วงเวลาเย็นกับชมรมนักแคสทำให้ยิ่งสนิทกับสาวๆสามสาวโดยเฉพาะกับกิฟต์นะฮะ แล้วเราก็ตื่นเช้าขึ้นมาฮะเราก็รีบอาบน้ำแต่งตัวและเดินทางไปโรงเรียนนะครับ ทันทีที่เดินมาอ่ามาถึงโรงเรียนนั่นเองนะฮะ ทิวซึ่งเล่นฟุตบอลอยู่ในสนามก็ส่งเสียงทักทายทันที yeah เฮ้ย เฮ้ยอานาตะ วันนี้นายตื่นเช้าฮะเตะบอลให้เหงื่อออกสักหน่อยสนไหม เออ เตะไปเลยฮะว่างเออเยี่ยมเอาล่ะมาช่วยทำหน้าที่เป็นกองกลางในสนามให้ฉันหน่อยสิ แล้วเราก็ทิ้งกระเป๋าไว้ข้างสนามนะฮะแล้วก็เดินไปเล่นฟุตบอลกับทิวนั่นเองนะฮะ ทิ้งกองอะไรเอ่ยไม่นานนักอ่าเวลาเข้าเรียนก็ใกล้มา แล้วเราก็เล่นบอลกับเพื่อนสนุกจนลืมเวลาเรียนไปเลยฮะไม่ดีไม่ดีนะฮะ ทิวพวกเราต้องรีบเข้าเรียนแล้วนะ ในตอนนั้นเองสายตาของเราก็ หันไปมองกิฟเดินผ่านสนามฟุตบอลเย้แล้วเขาก็โบกมือให้เราโอ้โห จะหันหน้าถีทำหนีทำไมเราก็ส่งยิ้มให้ดิเออ ทิวนะฮะทิวก็พูดขึ้นว่าว้าวดาราอ่าดาราอ่าดาวโรงเรียน ส่งยิ้มให้นายนะเนี่ยน่าอิจฉาชะมัดโอ้ยขออภัยนะฮะที่ แล้วเราก็หันไปพยักหน้าอ่ายักคิ้วตาเหลียวให้กับทิวนะครับก่อนจะเดินไปหากิฟ กิฟก็หัวเราะนะฮะ เหงื่อไหลทุ่เหงื่อไหลท่วมเชียวชอบออกกำลังกายสินะคะ เราก็บอกว่าก็นิดหน่อยครับเออ ดีจังกิฟเองก็อยากจะลองออกกำลังกายเหมือนกันเย้ อานาตาก็พูดว่าอยากให้ผมเป็นเทรนเนอร์ไหมล่ะผมช่วยได้นะ กิฟก็บอกเทรนเนอร์เหรออานาตะชอบเข้าฟิตเนสเหรอ เออคือก็ใช่ไปก่อนเลยดีกว่า ว้าวเป็นคนรักสุขภาพจังเลยนะ กิฟอาจจะไม่ได้ออกกำลังกายจริงจังแบบนั้นหรอกนะ กิฟแค่อยากวิ่งหรือเต้นแอโรบิกเท่านั้น อ๋อก็ดีนะวันไหนอยากออกกำลังกายก็มาชวนผมได้นะผมยินดีเป็นเพื่อน จริงหรือเปล่าคะกิฟอาจจะชวนคุณนะ อ๋อจริงสิครับแหมจริงสิครับอย่าลืมเรียกผมแล้วกัน ขอบคุณมากๆค่ะอานาตะเอาไว้กิฟ โทรศัพท์ไปบอกนะ ครับผม แล้วเรากับกิฟก็เดินเข้าไปในอาคารเรียนกันสองคนนะฮะ แล้วเราก็ส่งกิฟที่ห้องเรียนนะฮะทำเอาบรรดานักเรียนทั้งสายดาชั้นปีสามจุดจ้อง เราเรากับดาราดังนั่นเองนะฮะ ก็แง่ละกิฟเป็นไอดอลในโรงเรียนแถมยังมีดีกรีเป็นดาวโรงเรียนด้วย ทุกคนต่างอิจฉาจริงคุณจริงๆก็เรานั่นแหละที่ได้โอกาสตีสนิทกับคนสวยระดับนี้ว้าวอาจารย์ เอ้ยอาจารย์ กลับห้องกลับมาห้องเรียนอ่าเรียนครับวิทยาศาสตร์ ช่วงเช้าด้วย วันนี้อาจารย์จะมาเรียน ประวัติเรื่องเซลล์กันนะ กันหน่อยนะเซลล์เป็นพื้นฐานของสิ่งที่มีชีวิต สิ่งมีชีวิตนั่นแหละที่มีขนาดเล็กที่สุด เซลล์พืชและเซลล์สัตว์มีองค์ประกอบบางอย่างไม่เหมือนกัน เอาละเชื่อเขาถามหน่อยแล้วกันว่าองค์ประกอบใดบ้างที่มีในเซลล์พืช แต่ไม่มีในเซลล์สัตว์ โอ้โหมีรูปขนาดนี้ก็ง่ายมากฮะ ก็แบบอะไรวะ อะไรไม่มีอะ มีอะไรนะองค์ประกอบใดที่ มีในเซลล์พืชแต่ไม่มีในเซลล์สัตว์นิวเคลียส ในเซลล์พืชและเซลล์สัตว์มี ไซโทพลาซึมมีทั้งคู่เยื่อหุ้มก็มีทั้งคู่เพราะฉะนั้น สิ่งที่ไม่มีคือผนังเซลล์และคลอโรพลาสต์ ย่า ใครตอบถูกหรือบ้างขอดีเธอตอบได้หรือเปล่า ก็ยืนขึ้นขณะหาคำตอบ อืม หญิงสาวใช้เวลาคิดนานปกติ เธอบางทีเธออาจจะลืมไปเราควรอ่าเราควรช่วยเธอนะโอเค ว่าไงอนาตะเธอรู้คำตอบหรือไม่ โอ้โหเมื่อกี้อะไรนะ อะไรไม่มีวะผนังเซลล์กับ คลอโรพลาสต์ เออไซโทพลาซึมมีนิวเคลียสผนังเซลล์มี ผนังเซลล์กับคลอโรพลาสต์หรือเปล่าอ่ะถูกเออใช่ถูกต้องเก่งมากอนาตะ โอ้ ทุกคนในห้องผมให้กับคุณย่า อนาตาเก่งจังเราเพิ่งอ่านเรื่องนี้ก่อนเข้าเรียนแท้ๆแต่ก็ลืมสนิทเลยนะเนี่ยขอบคุณมากๆนะจ๊ะ ขอนชื่นชมคุณอุ้ยแหม กิ้งกองและเสียงออดอ่าออกกระดังขึ้นในเวลาเที่ยงตรงทุกคนก็ทยอยกันเดินไปโรงอาหารนะฮะ เฮ้ยอนาตะวันนี้ไปกินข้าวเที่ยงกับนายไม่ได้นะพอดีหัวหน้าทีมเรียกประชุมที่ห้องชมรมฟุตบอลน่ะ อ๋อไม่เป็นไรเอาไว้เจอกันนะ โอเคฉันไปละ แล้วเราก็มองอ่าเพื่อนเดินจากไปแล้วเราก็รีบลงอ่าไปรับประทานอาหารนั่นเอง เดี๋ยวเราใช้เวลาในโรงอาหารเพียงสักครู่เดียวอีกไม่นานก็จะเข้าเรียนตามคาบบ่าย เราจึงเดินไปที่สนาม ไปที่ลานกว้างใต้ต้นไม้นะฮะ ในตอนนั้นเองเราก็เห็นเอ่อเห็นขวัญนั่งอยู่เพียงลำพังบนม้านั่งฝั่งขวาหอฝั่งขวามือติดอาคาร เอ๊ะกิฟก็นั่งอยู่ด้วย คุณหันไปมองฝั่งซ้ายมือหรือก็พบว่ากิฟนั่งอยู่ตรงนั้น จะไปหาขวัญหรือหากิฟดีล่ะ ก็ หาพี่กิฟดีกว่าเนาะอืม สวัสดีครับกิฟ ผมรบกวนหรือเปล่าเนี่ย แล้วกิฟก็หัวเราะนะฮะไม่หรอกค่ะกิฟเพิ่งมานั่งตรงนี้ไม่นานเอ่อตรงนี้ไม่กี่นาทีเอง ทานข้าวเที่ยงแล้วสินะครับ ยังหรอกค่ะเพิ่งเรียนเซนน่ะโอ้โหทำไมไม่ทานนะ อ๋อแล้วเราก็พูดว่าแล้วตอนนี้กำลังอ่านอะไรอยู่เหรอครับเนี่ย นิตยเอ่อนิตยสารเกม กำลังดูเกมที่กำลังมาใหม่นะคะโอ้ ทุกๆเดือนกิ๊ฟจะต้อง ส่งรายชื่อเกมใหม่ๆที่นำมาเก็บไว้ในชมรม แล้วให้แป๊กกี้เป็นคนจัดการเรื่องนี้ตอนนี้ก็ปลายเดือนแล้ว แต่กิฟก็ยังหาเกมสนุกๆไม่ได้เลย เออ ให้ผมช่วยไหม ก็ดีนะอนาตาคิดว่าเกมแนวไหนสนุกบ้างคะ Oh my god เอาอะไรดีอ่ะ จีบสาวไขปริศนา ภาพวาดเลือดสาดเอาง่ายๆสบายๆดีกว่านะ น่าสินะเป็นเกมที่คนส่วนใหญ่ชอบเล่นกัน หญิงสาวกราดสายตาอ่านรายชื่อเกมในในนิตยสารเอ้ยพูดยากจังวะแหม อ๋อแล้วกิฟก็พูดว่านะเกมแนวจีบผู้หญิงก็มีเยอะเหมือนกันแล้วเนี่ยอืมเอาเจอะ แล้วเราก็พูดว่ากิฟเคยเล่น เกมจีบสาวหรือเปล่าครับ เคยค่ะแต่ ไม่ใช่แนวสักเท่าไหร่คงต้องให้อนาตะเล่น อาจจะรู้สึกสนุกก็ได้นะคะ ฮะ นั่นสินะครับ ว่าแต่อนาตะเคยจีบใครบ้างแล้วอ๋อหรือเปล่า ของจริงกันในเกมใช่เทคนิคเดียวกันหรือเปล่าคะ เออ ไม่เคยจีบใคร จะเอาไงดีล่ะ ทางจีบกิฟไงเอาไปเลยเออ อุ้ย ทำไมอ่ะ ถ้าจีบจริงๆจะโกรธไหมอ่ะ เออ หนีหน้าแดงแล้วอ่ะ เธอจะโดดสายตากลมมองคุณด้วยความเขินอายไอ้ เอา เลยก็พูดว่าขอโทษนะครับผมไม่ควรถามแบบนั้นเลยกิฟ ไม่พูดกับผมเลยนี่ผมเลยเนี่ย คือไม่ใช่แบบนั้นหรอกค่ะแต่ไม่เคยมีใครถามกิฟ ตรงๆแบบนี้มาก่อนว้าว ครับผมแล้วเราก็เกาแก้มโดยรู้สึกอ่าอายเหมือนกันเย้ว ทั้งที่อ่าทั้งเราและกิฟต์ต่างเงียบกันสักครู่ใหญ่นะฮะ ก่อนจะตัดสินใจเปลี่ยนบทสนทนาหันมาช่วยเลือกเกมอีกครั้งมันออดเตือนให้เราเข้าเรียนช่วงบ่ายนั่นเอง กิ้งกองนะฮะเวลาหลังเลิกเรียนทุกคนก็รีบกลับบ้านทันที แต่เรามีนัดกับกิฟเพื่อให้เธอช่วยอสอน cast เกมแบบตัวต่อตัวยังไม่ cast กันอีกเหรอครับ ในวันนี้คุณเราจึงรีบเดินไปรอกิฟที่ชมรม กิฟก็พูดว่าอนาตะ วันนี้มาเร็วจังเลยนะคะ มารอกิฟอ๋อมารอกิฟที่นี่เหรอครับ อ๋อโอเคค่ะงั้น เรียนเทคนิคการ cast เกมสไตล์กิฟปุริกันเลยนะคะ แล้ว กิฟก็อธิบายการพากย์เกมของเธอในให้กับเราฟังนะฮะทุกครั้งที่กิฟแสดงตัวอย่างและการกรอกเสียงหวานใส่ไมค์แต่เราก็มองอ่า กิฟจนใจละลายเออแทบจะละลายอยู่แล้ว อะไรแบบประมาณนี้นะฮะเธอ อ่าเป็นคนที่มีเสน่ห์มากเลยทีเดียวนะครับ เราคิดว่าสิ่งที่กิฟบอกมันเป็นสไตล์ของกิฟเพราะฉะนั้นอานาตะต้องลองหาแนวของอานาตะให้เจอ แล้วก็ มุ่งเทคนิคการพากย์ไปแนวนั้น นะแล้วเราก็พูดว่าฟังดูไม่ใช่เรื่องง่ายเท่าไหร่เลยนะ แล้วกิฟก็หัวเราะนะฮะเรื่องนี้ต้องใช้เวลาค่ะไม่นานอานาตะก็คงเก่งกว่ากิฟแน่ๆ เราพูดว่านะฮะคงไม่ขนาดนั้นมั้งครับนะฮะผมตอนนี้ก็ยังมือใหม่อยู่ จะว่าไปอานาตะอยากลองพากย์เกมกับกิฟไหมเกมอะไร วันเอ่อวันนี้กิฟจะจัดรายการใน Talk Talk เราสองคนมาเป็นดีเจให้เพื่อนๆในโลกโซเชียลร่วมแชร์ความคิดเห็นกันดีกว่าสนใจไหมคะ เออก็สนนะครับ ดีจังถ้าอย่างนั้นก็มาเริ่มกันเลยเนาะ แล้วเราก็เปิดเว็บแคมและจัดรายการผ่านกาลีน่ากาลีน่าเลยนะครับ นะ การพากย์สดร่วมกันระหว่างคุณกับกิฟไปไปด้วยอ่าเป็นไปได้ด้วยดีนะฮะคนชอบคุณมากและหลายคนคิดว่าเรากับกิฟเป็นคู่รักกันจริงๆ มีคนคอมเมนต์เชียร์ให้เรารักกิฟบอกรักกิฟ ที่กำลังจัดรายการ เอ่อไม่เอาเขิน เฮ้ยมาถึงขั้นนี้ไม่เขินแล้ว กิฟพัดครับ แล้วก็หน้าแดงก่ำครับสภาพเราของคุณแม้คือการแสดงแต่คุณก็รู้สึก ได้ว่ากิฟมีใจตรงกัน อะไรก็ตามการจัดรายการครั้งนี้ประสบความสำเร็จอย่างมาก โอ้เมื่อโรงเรียนปิด แล้วเรากับกิฟก็เดินกลับมาทานอาหารเย็นด้วยกันเนี่ย กิฟก็พูดว่าอานาตะพักอยู่แถวนี้สิคะ ดีนะคะ อยู่ใกล้โรงเรียนมากเลยนะ แล้วเราก็พูดว่าครับนะฮะ ผมกับขวัญและเป็กกี้อยู่ใกล้กันน่ะ บางครั้งก็เดินไปโรงเรียนด้วยกันน่ะ กิฟก็พูดว่าไปโรงเรียนด้วยกันเหรอคะ ด้วยน้ำเสียงอันตกใจแน่ๆเลย เมื่อได้ยินเสียงนั้นสีหน้าของหญิงสาวก็ดูแลดูเศร้าลงไปน่าแปลกใจ อ้าวทำไมอ่ะ เป็นไรไปหรอกิฟ เปล่าค่ะ ไม่มีอะไรหรอกอนาตะกับขวัญและเป็กกี้คงสนิทกันมากพี่นะคะ ก็ผมคิดว่าผมสนิทกับกิฟมากกว่านะ อะ ถึงแม้ว่าผมจะอยู่ใกล้แบ็กกี้กับขวัญ แต่พวกเราก็ยังไม่ได้ใช้เวลาร่วมกันแบบนี้เลยนะครับ เข้าใจแล้วค่ะ อุ๊ยยิ้มแล้วอ่ะ หญิงสาวเงยหน้ายิ้มอย่างผ่อนคลาย และเราและเราอ่าเราและกิฟรับประทานอาหารเย็นเสร็จเรียบร้อยนะฮะเราก็เดินออกมาจากร้าน ทั้งสองยืนรอให้พ่อของกิฟมารับ จากนั้น เราก็เดินกลับไปที่ห้องของตัวเอง ไม่นานนัก วันวาเลนไทน์ก็มาถึง เออเดี๋ยว ทุกๆปีให้ดอกไม้กับ ทุกๆปีคุณไม่เคยให้ดอกไม้กับใคร และไม่มีเคย อ่า ไม่มีใครนะฮะ และไม่เคยมีใครให้ดอกไม้กับคุณ ก็แบบว่าไม่มีจริงฮะ เฮ้ยนั่นมันในเกม เฮ้ยทำไมเพลงบิวอ่ะ แล้ว เราก็ตัดสินใจขึ้นมาว่าวันวาเลนไทน์ปีนี้ เป็นปีที่พิเศษกว่าทุกๆปี ย่า จะซื้ออะไรดีอะลูกอมเหรอ กุหลาบมันเชยไป เอาลูกอมไปเลยดีกว่า เขียนข้อความแทนคำว่ารักให้กิฟไป อ่าในช่วงเช้าเราก็เรียนตามปกตินั่นเอง ฮัลโหล อ้าวทิวเองเหรอ ทิวก็พูดว่าวันนี้เป็นวาเลนไทน์เอ่อวันวาเลนไทน์นายเตรียมของให้ใครแล้วหรือเปล่า แน่ๆฉันรู้นะ แล้วเราพูดว่าก็มีแค่คนเดียวเลยนั่นแหละ ทิวก็พูดว่าขอให้ประสบความสำเร็จนะ อืม ขอบคุณนะ แล้วเราก็รีบเข้าชั้นเรียนทันทีนะฮะวันในวันนี้ไม่มีสมาธิไม่มีสมาธิเรียนสักเท่าไหร่นะฮะ ใช่ก็มันก็จะถึงช่วงเวลาที่สำคัญแล้วนี่ ใครจะมีมีสมาธิเรียนโลก อ่าตกเย็น เราก็เดินที่ห้องชมรมนักแคส สายตาก็สำรวจมองรอบๆแต่หากิฟไม่พบ อ๋อ ในตอนนั้นเองคุณก็ ได้ยินเสียงกระแอมจากด้านหลัง อนาตาคุงอ๋อเสียงกิฟนะฮะอนาตาคุงทำไมมายืนอยู่หน้าห้องชมรมล่ะ ไม่อยากเข้าไปข้างในเหรอ อ่ะเออเธอผมนึกว่ากิฟอยู่ในห้องนะเนี่ย อืมอนาตะรอกิฟอยู่เหรอ แล้วเราก็กระอักกระอ่วนอยู่ในใจคนหนึ่ง อืมใช่ผมมาหากิฟเองแหละ เราเราก็สูดลมหายใจเข้าลึก สุดท้ายจึงตัดสินใจ ให้กับกิฟ รับไปเถอะครับ คุณยื่นของขวัญให้กับขวัญเธอจึงรับไว้ เฮ้ยกับกิฟไอ้บ้า ยื่นของขวัญดิโอ้ยขออภัย อืมขอบคุณมากนะคะ แล้วเราก็เงียบแล้วเราก็เงียบไปสักครู่ใหญ่นะไม่รู้จะพูดอะไรต่อหลังจากนี้ ทั้งสองยืนเขินหน้าห้องจนบรรดาเด็กๆที่เดินผ่านมา อดแซวไม่ได้อย่ามาแซวนะเว้ย ของชิ้นนี้มีความหมายพิเศษอะไรหรือเปล่าคะ ก็กิฟน่าจะรู้นะฮะ กิฟก็พูดว่าอนาตะต้องบอกกิฟสิกิฟไม่รู้ สีหน้าของอีกฝ่ายที่แสดงให้เห็นว่าเธอกำลังออยากฟังคำตอบของเรา เราจึงตัดสินใจ ตามตรงว่า ผมชอบกิฟนะ จุดจุดจุด อนาตะ ผมชอบกิฟมากชอบนานเลยด้วย ผมอาจไม่เคยกล้าพูดคำนี้ออกมาแต่ตอนนี้ผมมั่นใจแล้วว่าผมคิดอย่างนั้นกับกิฟ กิฟครับ หากไม่รังเกียจเราสองคน เราลองมาคบกันดูไหม แล้วกิฟก็นิ่งไปครู่หนึ่งสักพักก็เผยยิ้มออกมาอย่างยินดี อืมลองดูสิ อีกฝ่ายพยักหน้ารับทำให้คุณเผลอยิ้มดีใจสุดๆเย้ดีใจสุดๆเอาเจ้าเอาโอ้ my god อย่างอย่างนี้เลยเหรอค่อยๆโอ้โหค่อยๆโอ้วันวาเลนไทน์แค่เอ้ยเดี๋ยวดิ โอ้ คุณค่อยๆโอบอีกฝ่ายแล้วโน้มตัวจูบอย่างแผ่วเบาจูบเลยเหรอโอ้ เอ้ยโอ้ย พูดไม่พูดอะไรไม่ถูกจริงๆเลยนะฮะ จากนี้เราก็เป็นแฟนกับกิฟ อืม กิฟก็ชอบอนาตะมากนะ รักเลยแหละ โอ้ย ในที่สุดก็ได้เริ่มต้นคบกับกิฟ ยินดีด้วยอนาตาคุง คุณที่ได้รับไฟล์ ซี จี ในเกม และ Character Design ในเกมนี้ แต่ก่อนจบขอปิดท้ายด้วยคลิปสุดพิเศษ Speed Painting Painting อนาตะ สองนาที อ่า แล้วรับลิงก์ของขวัญสำหรับเกมนี้ไปเลยนะจ๊ะ ลิงก์ของขวัญเหรอ เอาล่ะ มาดูกันเลย อ่ะ จบแล้วเหรอ Enter ไปนะฮะ Happy Ending Gibpuri นะฮะ ก็จบไปด้วยดีนะฮะ กับเรื่องราว Caster Love นะฮะ ในโรงเรียน Caster นะฮะ ยินดีด้วยคุณพิชิตใจสาวได้สำเร็จ ขอให้คุณ อ่า ขอให้มีความสุขมากๆในคู่ของคุณนะ สำหรับไฟล์ พี ซี Giburi สามารถรับโดยการพิมพ์ลิงก์ ข้างล่างนี้ ลิงก์นี้หรอ อ๋ออันนี้ใช่ไหม หากสนใจจะจีบสาว สาวๆคนอื่น ในเกมลองพยายามดูได้นะ สามารถติดตามเกมอื่นๆได้ทางแฟนเพจแม็กกี้ อ่าทุกอย่างเนี่ยเฟซบุ๊ก <laughs> หากยังไม่เล่น ลองดูจะติดใจ โอเค สำหรับการเล่นเกมในครั้งนี้ ขอบคุณ นะฮะ ก็ จบอย่างสวยงามนะฮะ ก็นะฮะ เราก็ happy ending นะฮะ จบไปแล้วนะฮะ กับ อ่า Caster Love นะฮะ หรือว่าใครสนใจที่จะเล่นนะฮะ ผมจะเอาลิงก์เนี้ยไว้ใต้คลิปเลยนะฮะ ก็ Happy End นะฮะ จบแบบมีความสุขครับ ก็ part สองก็ ก็ขอจบนะฮะ จบเพียงเท่านี้ครับ ก็ขอ สวัสดีนะฮะไว้เจอกันใหม่นะครับ